หลังจากการรีวันเนี่ยผมและโต้ก็ได้ตื่นขึ้นมาในวันหลังจากที่เราเนี่ยไปป้มน้ำมันและเจอแต่อาหารเน่านะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยโต้ก็เลยตัดสินใจว่าเราเนี่ยย้ายบ้านเข้าไปอยู่ในบ่อน้ำที่เราไปเจอที่กลางป่ากันนะครับตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปที่กลางป่าไปดูทำเลแล้วก็ตัดสินใจที่เราเริ่มตัดไม้และมาสร้างบ้านกันในกลางป่าดูนะครับแต่ระหว่างที่เรากำลังสร้างบ้านกันอยู่เนี่ยก็ได้เกิดฝนตกหนักขึ้นนะครับและด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยบ้านมันยังไม่มีหลังคาเลยเนี่ยทำให้ผมและโต้เนี่ยเกิดอาการหนาวไข้แล้วก็เป็นหวัดกันอีกครั้งโดยตอนนั้นเนี่ยโต้ก็ได้ไปเผลอนอนบนกองไฟจนตายไปนะครับแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ตายนะคิดว่าเราเนี่ยจะต้องชนะให้ได้ละคราวนี้แต่ว่าไม่ว่าผมจะนอนหลับจะผิงไฟรอจนฝนหายตกเดินกลับไปขนของที่บ้านเก่าหรือเลิกเล่นกลับไปนอนเนี่ยมันก็ยังไม่หายสักทีนะครับแต่พอจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ผมกลับมาเล่นอีกครั้งเนี่ยกลายเป็นว่าไข้หวัดก็เริ่มหายไปอย่างรวดเร็วนะครับและนี่ก็เลยไปถือเป็นครั้งแรกของผมที่ผมสามารถเอาชนะโรคไข้หวัดนี้ได้นะครับ หลังที่ผมเนี่ยหายจากโรคไข้หวัดและสามารถสร้างบ้านเสร็จได้แล้วเนี่ยปัญหาที่ค้างคาจะดูไปแล้วก็คือการขาดอาหารเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ผมและโต้ก็เลยได้คิดว่าเราจะลองหาอาหารจากธรรมชาติด้วยการที่จะตกปลาและปลูกผักดูแต่มันก็ใช้เวลานานซะเหลือเกินจนเราเนี่ยไม่ทันจะมีอาหารจะกินนะเราเนี่ยจึงตัดสินใจออกเดินทางไปหาอาหารในเมืองเมาโรกันอีกครั้งโดยการออกล่าอาหารในครั้งนี้มันเป็นไปอย่างราบรื่นนะเพราะเราเนี่ยใช้วิธีการ stealth ในการค้นหา จนเมื่อเราเนี่ยได้ของเต็มตัวเนี่ยโต้ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะไปเอาน้ำมันที่ปั๊มแล้วเราขับรถกลับบ้านกันดีไหมแต่ผมเนี่ยที่ไม่ค่อยอยากจะใช้วิธีเสี่ยงตายเท่าไหร่เนี่ยจึงออกไอเดียว่าเรากลับไปเอาน้ำมันที่บ้านแล้วค่อยกลับเอารถที่นี่ดีกว่าโดยเราที่คิดได้ดังนั้นเลยคิดว่าเราเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่าแต่ในระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเราก็ได้เจอกับซอมฝูงใหญ่ผมที่เห็นดังนั้นน่ะจึงตัดสินใจว่าเราวิ่งหนีกลับบ้านไปเลยดีกว่าแต่พอวิ่งยิ่งใกล้บ้านเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเจอกับซอมฝูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะบ้านเราอยู่กลางป่าซอมเนี่ยมันคงจะหลงป่าก่อนที่จะมาถึงเราพอมาถึงบ้านแล้วเนี่ยผมก็ได้เก็บของสบายใจและเขาก็ไม่รู้เลยว่า ระหว่างทางที่ผมเดินมาเนี่ยซอมมันก็สามารถเดินตามผมเข้ามาในป่าได้โดยไม่หลงทางไปก่อนทำให้ตอนนี้เนี่ยซอมมันได้บุกเข้ามาทั่วป่าล้อมบ้านเต็มหมดเลยนะครับและในตอนนั้นเนี่ยผมก็เลยได้ตัดสินใจที่จะเดินล่อซอมเข้ามาในป่าลึกเพื่อที่ให้มันเนี่ยออกห่างจากบ้านแล้วไปหลงในป่าดูอีกครั้งและเมื่อผมเดินล่อตีซอมไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้ผมได้เริ่มเกิดอาการเหนื่อยล้าและไม่มีแรงจะทำอะไรไม่มีแรงแม้แต่จะเดินแล้วก็ยังถูกกัดเข้าไปที่คอด้วย หลังที่ผมตัดสลัดซอมหลุดได้แล้วเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าเราจะนั่งพักก่อน แต่ว่าหลังที่เรานั่งได้ไม่ทันไรเนี่ยก็มีซอมโผล่มาจากไหนไม่รู้มันลุมกัดผมตายจนได้ หลังจากตายเนี่ยผมก็ได้เกิดใหม่ ผมเลยคิดที่ผมจะค่อยๆ stealth เข้าไปฆ่าทีละตัว แต่ว่าผมฆ่าไปได้หนึ่งตัว ก็เจออีกหนึ่งฝูงเข้ามาล่า ผมก็ได้ตายวิ่งเข้าไปฆ่าซอม และเกิดใหม่วนไปอย่างนี้เรื่อยๆ วนไปเป็นสิบสิบรอบจนในท้ายที่สุดเนี่ยโตก็สามารถเคลียร์ซอมรอบบ้านได้ทั้งหมด เช้าวันถัดมาหลังจากเหตุการณ์ซอมบุกบ้านเมื่อวานเนี่ยทำให้เกิดศพมากมายทำให้เราได้เกิดอาการป่วยจากศพนะครับ และด้วยเพื่อสุขอนามัยที่ดี และอาการปลอดจากโรคภัยเนี่ยผมได้ตัดสินใจหยิบพลั่วขึ้นมา และเริ่มทำอาชีพเป็น gravekeeper จะฝังศพทั้งหมดที่อยู่รอบบ้าน โดยระหว่างทำเนี่ยผมก็ได้เกิดอาการป่วยตายเวียนว่ายกับโรคเนี้ยแต่ผมก็สามารถฝังศพทั้งหมดได้สำเร็จ เวลาล่วงเลยจนมาถึงฤดูหนาวเนี่ยก็ได้เกิดพายุหิมะขึ้นจนผมได้เกิดอาการป่วยและติดโรคจากอากาศอีกครั้ง และพอเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยปัญหาเดิมๆก็กลับมาอีกครั้งก็คือเราเนี่ยเริ่มจะไม่มีข้าวกินแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะอดตายแล้ว เราก็เลยไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องออกเดินทางท่ามกลางหิมะเพื่อจะออกตามหาอาหารอีกครั้ง ผมและโต้ตอนนั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันที่เราไปเจออาหารเน่า แต่เหตุการณ์ก็ยังคงซ้ำรอยเดิม เราไม่ได้อาหารอะไรกลับมามากมาย แถมเราก็ยังติดโรคโดนกัดด้วยกันทั้งคู่ มีหนำซ้ำระหว่างทางกลับเนี่ยรถได้ไปติดอยู่ที่กลางทางทำให้เราเนี่ยต้องวิ่งลัดป่ากลับบ้าน แต่โต้ก็ได้ต้องตายไปในระหว่างทางทำให้เหลือแค่ผมคนเดียวที่สามารถกลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย แต่ถึงผมกลับมาถึงบ้านแล้วมันยังไง สุดท้ายผมต้องแพ้ให้กับโรคอยู่ดี หลังจาก EP 1 ในตอนที่ผมพยายามรักษาโรคอยู่หลายวัน แต่สุดท้ายก็ได้แต่รอความตาย ในตอนที่ผมเกิดใหม่ขึ้นมา สุดท้ายก็ต้องแพ้ให้กับโรคนั้นอีกครั้ง ในตอนที่ผมได้เปลี่ยนชื่อเป็นซิกเกียซัง เพื่อให้เราจะต้องไม่ป่วยอีกครั้ง หลังจากนั้นผมก็สามารถจะเอาชนะโรคไข้หวัดได้เป็นครั้งแรก ต่อมาในวันที่มีศพรอบบ้าน ผมก็ได้สละชีวิตอยู่หลายครั้ง เพื่อที่ตัวเองจะต้องไม่ป่วยอีก จนมาถึงวันนี้ วันที่ผมเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยชนะต่อโรคได้แล้ว สุดท้ายวันนี้ผมก็ต้องแพ้ให้กับโรคอีกแล้ว เหรอ ใช่สิโรคโดนกัดน่ะมันไม่มีทางรักษาหายได้ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังไม่อยากจะยอมแพ้ ถึงมันจะเป็นการต่อสู้ที่มันไม่มีทางชนะ แต่ผมก็ไม่อยากจะยอมตาย เพราะรู้ว่าตัวเองจะต้องตาย ถึงแม้อนาคตเราจะต้องตายตอนนี้ผมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ผมเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะพยายามรักษาชีวิตต่อไป พยายามที่จะยื้อชีวิตตัวเองให้ได้นานที่สุด ตอนที่ได้เกิดใหม่และกลับมาถึงบ้านเนี่ย ก็ได้บอกว่าผมเนี่ยยังไม่ตายอีกเหรอ ใช่แล้วผมยังไม่ตาย เพราะตอนนี้ผมเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ หลังจากที่ผมรักษาตัวได้สักพักเนี่ยโรคมันก็ได้หายไป แต่โรคโดนกัดเนี่ยมันก็ยังคงกลับมาเสมอ เพราะรอยโดนกัดเนี่ยมันจะไม่มีวันหายไป ต่อมาในวันที่2เนี่ยผมยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป ในวันที่3ผมก็ยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไป ในวันที่4ตอนที่ผมก็ได้กลับมาทำงานฝังศพอีกครั้ง ต่อมาในวันที่5โต้ได้ให้ภารกิจสุดท้ายกับผม นั่นคือการไปตามหากรประตู ผมก็ได้รับภารกิจมา แต่มันจะไม่ใช่ภารกิจสุดท้าย เพราะผมจะไม่ตาย ผมได้เดินทางไปบ้านเก่าได้กรประตูมาได้สำเร็จ และก็จะคงไม่ตายด้วย ในวันที่6เนี่ยโรคได้กัดกินชีวิตผมจนผมได้เริ่มใกล้จะตายแล้ว ผมและโต้ได้แต่ออกเดินทางไปปั๊มน้ำมันในเมืองอีกครั้ง แต่สุดท้ายในระหว่างทาง ผมก็ได้ตายระหว่างสู้กับซอม โดยถึงในท้ายที่สุดเนี่ย ผมก็ยังคงแพ้ แต่ผมก็ไม่ได้ยอมแพ้ ผมเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ และจะไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้าย ผมคือเยสซัง StayAlive ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป และจะไม่ยอมแพ้อีก
แว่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 ดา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 แว่แว่ แปะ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 ดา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 
ในวันต่อมาผมและโต้ก็ได้พบเข้ากับแผนที่ปริศนาที่ได้ติดเข้ามาในตัวซอม โดยมันมีทั้งหมด 3 แผนที่ แผนที่ที่ 1 คือคำเชิญชวนจากสาวห้อง 205 ในริเวอร์ไซด์ แผนที่ที่ 2 คือคำแนะนำและของขวัญจากเจในมาดริด แผนที่ที่ 3 คือคำขอเพื่อกู้คืนศิลปะของโลกในหลุยส์วิลล์ ผมและโต้ก็ได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางเพื่อทำภารกิจทั้ง 3 โดยที่แรกที่เขาจะไปนั่นก็คือ